ค่ะวันนี้นะคะอาจารย์ที่รักแล้วก็อาจารย์ชัยนะคะรวมถึงคณะศรัทธาบารมีปู่โต เรากำลังจะเดินทางนะคะ ไปให้กำลังใจไปให้กำลังใจพี่ๆทหารกันนะคะ ที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ สิ่งหนึ่งที่เราเดินทางกันมาก็คือขอให้ส่งใจส่งกำลังกายส่งกำลังใจไปช่วยเขากันนะคะค่ะ Landing ลงมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ท่าอากาศยานนราธิวาสนะคะ เดี๋ยวเราตามไปส่ง กำลังใจให้พี่ทหารกันนะคะ
โอ้ต้นยางยังยืนคงทน เหมือนดังคนปักใต้ไม่ท้อชีวา โอ้แม่น้ำตาปียังไหลหลากมาเหมือนน้ำตา ชาวใต้ที่ไหลร่วงริน โอ้ปักใต้บ้านเรา โอ้ปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา
ที่โดนระเบิดไม่กี่วันนะครับ
ฮะ
ที่โดนระเบิดไม่กี่วัน
เหรอครับ
ตรงนี้เลยเลยครับ
ไม่กี่วันเนี่ยเหรอครับ
เสียงกลองโนรา เสียงนางลุงแววมา ข่าวว่าไม่พอจะกิน กรีดยางปากตานทำงานอยู่เป็นอาจิน แต่ว่าไม่พอกิน นี่สินนี่รุงตุงนาง พอหนุ่มสาวพวกเจ้าไปอยู่ที่ไหน รู้ไหมเมืองใต้ ขาดคนจะคอยดูแล เมืองใต้วันนี้ ยังมีแต่พ่อและแม่ กลับไปช่วยดูแล ปักใต้บ้านเรา โอ้ปักใต้บ้านเรา โอ้ปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเราอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา โอ้ปักใต้บ้านเรา โอ้ปักใต้บ้านเรา
นะคะของทุกชิ้นนะคะที่ทุกคนร่วมบริจาคมานะคะ มาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะเนี่ยค่ะตามที่อาจารย์ชัยเดินดูอยู่นะคะ มีทั้งมาม่ามีทั้งน้ำมีข้าวสารนะคะปลากระป๋องนะคะ ทุกๆอย่างมาถึงแล้วนะคะ มาถึงจริง ๆนะคะ ที่เรานำมาส่งมอบ เดี๋ยวเตรียมรอส่งมอบพร้อมกันเลยค่ะ
นะคะจากที่เมื่อกี้ที่คุยกับพี่ไพรัตน์เนี่ยแล้วก็แกก็บอกขอบคุณมากว่าของที่ส่งมาให้เราแบบนี้ คือพวกแกสามารถที่จะเอาไปใช้ แล้วก็อย่างของกินเราก็เอาไปกินได้คือแกก็ไม่ได้ว่านะคะแต่แกก็บอกว่าน้ำใจที่ส่งมาจากกองหลังเนี่ยบางครั้งส่งมาเนี่ยอาจจะเอาแฟบปนมากับของกิน เสร็จปุ๊บกลิ่นมันมาด้วยกันค่ะอันนี้ก็แกก็บอกว่าขอบคุณมากที่ส่งมาให้แบบ แล้วก็ทหารทุกคนดีใจมากค่ะก็ที่คุยก็ตอนนี้คือพี่ทหารยังเข้ามาไม่ครบนะคะเฉพาะที่นี่มีทั้งหมด16กองร้อยตอนแรกที่คุยกันแต่พี่ไพรัตน์บอกว่าตอนนี้เรามีหน่วยพิเศษเป็นเขาเรียกอะไรอะน้ำฝนเรียกไม่ถูกอะหน่วยแบบ เขาเรียกอะไรคะที่เราต้องคือปกติมันจะมีตั้งรับกับแนวรุกอะน้ำฝนเรียกไม่ถูกอะจะมีอย่างเงี้ยอีกหนึ่งหน่วยกลายเป็นตอนเนี้ย เรามีทั้งหมด17กองร้อย ซึ่งกองนี้กลายเป็นกองที่ใหญ่ที่สุด ค่ะ
พนมมือไว้ก่อน พนมมือไว้ก่อนนะครับ
เคารพในพระรัตนตรัย พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ ทุกคนเลยนะครับมีส่วนร่วมด้วยกันนะครับ เหมือนกันหมดเลย เดินเข้าไปข้างหน้าเลยครับไปประเคนถวายท่านเลยครับประเคนถวายท่านได้เลยครับมาข้างหน้ามาเชิญครับเชิญทุกคนครับมีส่วนร่วมทุกคนเลยครับเชิญครับทุกคนมาข้างหน้าด้วยกันเดี๋ยวรอพร้อมกันก่อนนะนั่งลงนั่งลงนะครับเดี๋ยวรอพร้อมกันจะดูสัญญาณพร้อมกันนะครับ นับนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ1 2 3ยกถวายครับสา ธุ
ก็ความรู้สึกที่มาถึงที่นี่ครั้งแรกอะนะครับ ก็รู้สึกว่าพี่ๆทหารทุกคนใช้ชีวิตอยู่ด้วยความระมัดระวัง สังเกตจากการที่เรานั่งเราแบบโชคดีได้นั่งรถกระบะเขามาเรานั่งมาข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยก็แบบทอมมี่ก็จะสังเกตว่าแบบคือพี่ที่ขับอยู่เขาก็จะคอยเหล่ซ้ายเหล่ขวาอะไรอย่างเงี้ยดูชีวิตเขาดูแบบ
นั่งรถมา คือต้องมีสติตลอดเวลา
ต้องมีสติตลอดเวลาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบคิดว่า
ครับ
เราอยู่กรุงเทพสบายๆเนาะเราก็ไม่รู้เลยว่าชีวิตจริงๆเขาก็แบบ ลำบากขนาดนี้กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็อยากให้ทุกคนเห็นนะครับจริงๆแล้วก็อยากให้ มีอะไรจะช่วยเหลือพี่ๆทหารได้
ใช
ส่งกำลังใจ
่
เข้าของใช้จำเป็น
อืม
หรือเงินทองเล็กๆน้อยๆที่เขา
อืม
สละเวลาเพื่อพวกเรานะครับ
เพื่อชาติเราอะเนาะ
ก็ ฝากด้วยนะครับ
ครับ
ขอมีคน
เด็กๆเขาฝากมากันครับ
เด็กๆเขาเขียนฝากมา
มาชื่อสมมติคน
อะไรนะ
ชื่อสมมติคน
อ๋อได้
ขอบคุณมากครับ
40กว่าคนเลยครับ
เด็กๆเขียนมา 40 กว่าคน
เด็กเขียนมาให้
ไม่ไหวนะ ปวดหลังแล้วปวดหลังแล้ว
สภาพอาการปวดหลังของอาจารย์แล้ว
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยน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  เปลี่ยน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  เปลี่ยน เปลี่ยน มอมเน้นแล้วมอม นะครับเอาเก๋จัดเรื่องเงินด้วย ครับตรงไหนก่อน เรียกว่ากองทุนเพื่อการศึกษาของบุตรนะครับของกอง กำลังพลนะถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวส่งมอบได้เลยนะครับของหน่วยที่45นะครับ ทุกคนถ่าย
ก็เป็นขออนุญาตแทนคำขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับก็ขอบคุณจริงๆเลยนะครับที่มาเยี่ยมพวกเราในวันนี้
เต็มจอเลย
ขอบคุณมาก ขณะนี้นะคะทางคณะศรัทธาปู่โตนะคะ ก็ได้ร่วมกันส่งมอบของเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กับเหล่าทหารหาญที่ใจกล้านะคะ เรียบร้อยเรียบร้อยหมดแล้ว ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่มีน้ำใจที่มีความเมตตาในการร่วมกันบริจาคทั้งปัจจัยแล้วก็สิ่งของเข้ามานะคะ ในครั้งนี้เนี่ยทางทหารได้กล่าวคำขอบคุณ ส่งมายังทุกๆคนด้วยนะคะ ที่มีน้ำใจยังไงก็ขออนุโมทนาบุญให้กับทุกๆท่านที่ร่วมกันบริจาคทั้งเงินแล้วก็สิ่งของมาขอบคุณมากๆค่ะ
ก็ พูดในตามตรงเลยนะ
ค่ะ
เนี่ยผมอยู่ที่เนี่ยมา 12 ปีแล้ว นี่เป็นมื้อแรกเลย
ค่ะ
เป็นคือใน 12 ปีแล้ว ครั้งนี้เป็นมื้อแรกเลยนะครับที่ว่า ทางคุณน้ำฝนแล้วก็ทีมงานเนี่ยมา เลี้ยงที่นี่นะครับแล้วก็มอบสิ่งของให้เป็นแรงกำลังใจ ก็เนี่ยเขาส่วนตัวก็ต้องเรียนตามตรงว่าต้องขอบคุณอย่างสูงเลยครับ ซาบซึ้งมากเลยไม่ใช่เฉพาะตัวผมนะครับในตัวของน้องๆทุกคนเองแล้วก็ เราก็ขอบคุณนะครับที่ เหมือนกับว่าแนวหลังนะ มาเยี่ยมเราถึงบ้านนะมาเยี่ยมเราถึงถิ่นมาเยี่ยมถึงที่ แต่ว่าท่านก็ ให้กำลังใจเราอย่างสูง ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ของก็เป็นมื้อแรกครับแต่ว่า มันไม่ใช่ว่าแค่มื้อแรกนะแต่ว่าเรื่องความรู้สึกนะ มันก็เป็นเรื่อง
มันเป็นกำลังใจ
ครับมันเป็นเขาเรียกเป็นพลังที่มองเห็น เป็น เรื่องความรู้สึกเรื่องกำลังใจนะมันเป็น พลังอำนาจนะที่มองไม่เห็นนะที่ไม่มีตัวตนนะแต่ว่ามันยิ่งใหญ่นะ มันยิ่งใหญ่มากๆเลยเรื่องขวัญเรื่องกำลังใจเนี่ยที่จากของคนที่อยู่ ลูกหลาน อย่างน้อยที่สุดนะผมในฐานะที่เป็น ตัวแทนนะ ผมยังมองเห็นนะ วันนี้ จะมีคนที่อยู่ในหลังยังเห็น ว่า ยังมีคนกลุ่มหนึ่งมีคนส่วนหน้าที่เสียสละนะแล้วก็มีเป็นกำลังเป็นคุณค่า มากมาย แค่มาเยี่ยมนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
จริงๆหนูเชื่อว่ามีหลายคนเห็นค่ะไม่ใช่แค่พวกเราเห็นมีหลายหลายคนมากๆเพียงแต่ว่าโอกาสของแต่ละคนไม่เหมือนกันเขาอาจจะมีความสะดวกไม่เหมือนกับพวกเราแล้วก็จังหวะในการที่จะมาเยี่ยมเยียนเพราะทุกคนหรือว่าพี่ๆทหารทุกคนนะคะมีคุณค่ากับพวกเราหมดเลยถึงแม้ว่าเขาไม่ได้มาคนอื่นๆที่ไม่มีโอกาสได้มาไม่ใช่ว่าเขาไม่เห็น หนูก็ยืนยันว่าเขาก็ยังเห็น
ส่งใจมา
ต้องเรียนตามตรงนะว่าเรื่องนี้เราก็ สัมผัสได้นะ เราก็รู้นะครับเราก็รู้ถึงเช่นว่าในตอนนี้อย่างปีใหม่นะก็จะมีการ์ดธกสมีมอพมีของมาเป็นของขวัญ
ใช่
แล้วก็แกก็จะมีของจากกรมทหารมาส่งมาผ่านเราพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งมาให้กับประชาชนของเราเนี่ยส่วนหนึ่งแล้วก็รู้ว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องส่วนหลังของ ในพื้นที่อื่นนะ นอกต่างจังหวัดก็ยังเห็นอยู่แล้วก็สัมผัสได้ สัมผัสได้ไม่ว่าเวลาเราไปเจอคน ต่างจังหวัดเราก็รู้ แล้วว่าพี่น้องทุกคนนะก็คิดเหมือนกันก็คือห่วงใย พี่น้องสามจังหวัดแล้วก็ เป็นห่วงเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่อยู่
นี่ครับเล็กๆ โอเค
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยเหลือครับผม
ครับผมยินดีครับ
ขอโชคดีทุกท่านนะครับเดินทางปลอดภัยครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่เจอกันอีก เจอพวกพี่ก็อิ่มกันทุกคนนะครับอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญด้วยครับผม
ขอบคุณมากครับมีความสุขทุกคนนะครับ
อันนี้มีวัดจำพรรษา
ที่มีลวดหนามเยอะก็วัด ที่มีเจ้าที่อยู่
อ๋อนี่เขาบอกไงเป็นฐานก่อนแล้วก็
นี้นะคะเป็นพระพุทธทักษิณมิ่งมงคลนะคะ อยู่ในจังหวัดนราธิวาส ถ้า พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ท่านใดที่ได้ลงมาที่นราธิวาสนะคะ สถานที่นี้เป็นสถานที่อีกหนึ่งที่นะคะ ที่น่าสนใจที่ควรมากราบไหว้นะคะผืนป่าแถวนี้ก็สมบูรณ์นะคะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ ถ้ามีโอกาสขอให้ได้ มากราบสักการะองค์ท่านนะคะ
อุตส่าห์เสียสละมาโดยฝากทั้งหมด6คนเมื่อวานรวมเมื่อวานอีก2ด้วยนะครับ
ครับผม
นะครับฝาก
ขอบคุณมาก
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
มีความสุขครับที่ได้ มา ช่วยพี่ๆทหารที่เขา ช่วยเรามาโดยตลอดนะครับ เขาต้องการกำลังใจอย่างมากครับ แล้วหลาย ๆ อย่างที่เขาขาดแคลน เราแค่เติมเต็มสิ่งเล็กๆน้อยๆให้กับเขาอะครับ รู้สึกดีจริง ๆ ครับ
ก็ที่นี่ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ ใครหลายคนคิดอะนะคะ
ได้เห็นความทุ่มเทของทหาร เพื่อ รักษาผลประโยชน์ของชาติดูแลพี่น้องประชาชน นะครับ ก็รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจกับที่ การแสดงออกมาว่าพวกเราได้มาช่วยนะครับ ทุกบาททุกสตางค์พี่น้องชาว ศรัทธาบารมีปู่โตได้ร่วมบริจาคก็ สมทบกองทุนการศึกษาของลูกหลานของทหารหน่วยทหารพรานนะครับเฉพาะกิจ หลายๆกองร้อยก็อยากให้ ทำต่อไปนะครับ ช่วยเหลือทหารทางใต้ที่เขาทุ่มเท เสี่ยงชีวิตให้พวกเรา นะครับ ขอบคุณนะครับ
วันนี้ก็เป็นการจบคลิปนะคะของทุกชิ้น กำลังใจทุกดวงนะคะ ที่ทุกคนฝากมาทั้งที่มาเองก็ไม่ได้แล้วก็มาด้วยตัวเองแล้วบางท่านที่มาไม่ได้นะคะ ก็ณวันนี้ทุกอย่างสิ้นสุดแล้วนะคะ แต่ขวัญและกำลังใจของพี่ทหารก็ยังคงต้องช่วยเหลือประเทศชาติต่อไป แล้วเราอาจจะมีอีกหนึ่งคลิปหรืออีกหนึ่งครั้งที่ได้กลับมาเยี่ยมเยียนพี่เขาให้กำลังใจพี่เขากันนะคะ
ประทับใจรู้สึกที่ได้มานะครับ ได้เยี่ยมทหารนะครับ เราเห็นใจทางนี้เขามาก เพราะว่าเขาเป็นแนวหน้าช่วยเหลือเราอยู่แนวหลังนะครับ เขาลำบากกว่าเราหลายร้อยเท่า ถ้าเรามีโอกาสเราก็จะมาอีก แล้วจะช่วยเหลือทหารนะครับ ทั้งชาติศาสนาแล้วก็พระมหากษัตริย์
รู้สึกซาบซึ้งนะคะ ที่ได้มานี้ได้มาเป็นตัวแทนชาวคณะศรัทธาบารมีโตทุกท่านนะคะนำสิ่งของที่ทุกคนมีน้ำใจให้ความอนุเคราะห์ช่วยเหลือทหารที่จังหวัดนราธิวาสก็ ทุกอย่างสำเร็จราบรื่นเรียบร้อยด้วยดี ทุกคนปลอดภัยดีนะคะ ขอบคุณที่เป็นห่วงเป็นใย ก็ คิดว่าครั้งหน้าคงจะมีอีก แต่เราอาจจะไปที่จังหวัดยะลาหรือปัตตานีอีกนะคะ เป็นโครงการในอนาคตของอาจารย์ ซึ่งมาเห็นด้วยตาตัวเองแล้วรู้สึกว่า เขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆ ทหารน่าสงสารมากค่ะ พวกเราอยู่ดีกินดีกันนะคะข้างหลังก็ขอให้นึกถึงพวกเขาตลอดไปนะคะ อย่าลืม ค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
ค่ะ ก็ ถึงเวลากลับละ ถามว่า ตั้งแต่ที่เราทำมา 9 เดือนนะคะสำหรับตัวน้ำฝน 9 เดือน เพราะว่าเนื่องจากว่าอาจารย์เนี่ยบอกให้ทำให้ดูเรื่องของโครงการนี้มาตั้งแต่เมื่อประมาณกลางปีที่แล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ย จนถึงวันนี้เนี่ย 9 เดือนที่ผ่านมาที่ทำงานมาต้องบอกว่า พูดก็จะร้องไห้ คือ สำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่เราไม่เคยได้ลงพื้นที่เลยเพราะว่าอาจารย์เองก็ไม่ให้ลงปกติถ้าเราทำงานเราจะต้องลงพื้นที่ตลอดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ลงเพราะว่าด้วยพื้นที่ที่อันตรายแล้วก็จะลำบากพี่ทหารไม่ได้ลำบากตัวเองนะแต่ลำบากพี่ทหารเพราะว่าเขาก็ต้องมาคอยดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ happy แล้วก็มีความสุขมากแล้วก็ จะร้องไห้ตลอดเวลา คือ เรามีเงิน จริงแต่สุดท้ายเงินไม่ใช่ความสุขของเรา จากการที่เราได้ไปนั่งกินข้าวหรืออยู่ด้วยกันกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสัมผัสได้ตลอดแล้วก็นั่งคุยกับพี่เขาเนี่ย เขาก็พูดเลยว่าเราต้องใช้สติตลอด เพราะเราไม่รู้ว่าจะพลาดเมื่อไหร่ ก็เป็นกำลังใจให้พี่ทหารแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ทำให้งานนี้สำเร็จ แล้วก็พี่ทหารซาบซึ้งมากตลอดเวลาพูดแต่ว่าผมอยากมีเวลามากกว่านี้ผมอยากพาไปที่อื่นผมอยากเหมือนอยากอยู่กับเรามากเพราะว่าเขาอยู่แล้วเขามีความสุขแล้วเขาก็อบอุ่นยังไงก็ขอบคุณแล้วก็ขออนุโมทนาบุญทุกคนนะคะขอบคุณมากๆ
สวัสดีครับนี่พวกเราก็จะกลับกันแล้วก็ดีใจที่ได้มาที่นี่นะครับแล้วก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลยพอแบบวันกลับเนี่ยคือเหมือนว่าทุกอย่างดูเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เมื่อกี้ก็ยังแอบไปแบบช้อปปิ้งของฝากใน airport อะไรอย่างเงี้ยก็มีของฝากน่ารักน่ารักจากของนราธิวาสเต็มไปหมดเลย ดีใจดีใจ
แล้วนะคะ เดินทางกลับโดย สวัสดิภาพ
เรากำลังจะเดินทางกลับ
อะไรครับ
ดอนเมืองกรุงเทพมหานครครับ เจอกันทริปหน้าครับ
ตัดต่อ
ได้ไหม ได้ไหมคะ